ครบรอบ 3 ปี
รอบ 3 ปี
โอ้คำถามแรกเลย
ยังไงบ้าง คำถามแรกเลยเราไม่พูดพร่ำทำเพลง
ครบรอบ 3 ปีก็รู้สึก จะรู้จักกันไปเรื่อยๆ4 5 6 ปีเรื่อยๆครับผม
ความพิเศษของ
ก็เร็วเร็วมากเลยนะหนู
เร็วเร็วมากครับ
จริงๆอายุหนูเพิ่มรู้ตัวปะเนี่ยอายุหนูเพิ่มไป3 ปีแล้ว
<laughs> จริงตอนนั้น3 ปีที่แล้วหนูเพิ่ง19
เอ้า
19เอง
เอ้าแล้วตอนนี้ล่ะ
เออ
ตอนนี้ 22ครับ
คะ อันนี้22
อันนี้สองไม่ได้พูด <laughs> ยังไม่พูด
<laughs>
เออเออ
คิดไหมคะว่าแบบมันผ่านไปไวมาก
<laughs> ก็
อืมอืม
3
ไวไวมากครับผมรู้สึกแบบ เฮ้ยตอนครบรอบ3 ปีรู้สึกเฮ้ยไวเหมือนกันนะหนูแบบว่ารู้จักกันมาแบบเนิ่นนานมาก
ใช่ครับเหมือนแบบนึกไปแล้วก็รู้สึกยังเพิ่งผ่านไปไม่นานเองครับแล้วยังจำวันแรกที่เจอกันได้อยู่เลย
เขาเรียกนะ moment พิเศษมันก็เพิ่มขึ้นในทุกๆปีอย่างปีนี้เห็นว่ามีไปทำกิจกรรมขี่ม้าด้วย
อ๋อใช่ครับ
ใช่พาหนูไปขี่ม้าครับผมถือว่าแบบว่าลองฝึกกายภาพตัวเองก่อนเผื่อได้ใช้จริงในอนาคต
อ่า
กับข้ามฟ้าอะไร
ใช่ครับเพราะว่าในซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอมันมีต้องขี่ม้าด้วยครับแล้วตอนไปขี่จริงๆคิดว่าคงแบบขี่สบายๆชิลๆแต่จริงๆไม่เลยครับเหนื่อยขี่ม้าเหนื่อยเหมือนกันครับ
เหนื่อย
กิจกรรมนี้ใครเป็นคนเลือก
ใช่
เฮียครับ
อ่า
ตอบสนอง
ชอบ ขี่ม้าอยู่แล้วครับผม
เห็นแล้วมีเปย์น้องด้วยนี่
เป
ขี่ม้าแบบเสื้อผ้าไงอุปกรณ์
อ๋อ
อ๋อ
ไง
จริงๆผมมีเสื้อผ้าของตัวเองอยู่แล้วครับผมแต่ก็ไม่ได้มีเยอะครับผมก็ให้หนูเลือกว่าจะใส่ของเฮียหรือว่าของทางร้าน
อืม
ใช่ก็เลยหนูเลือกของเฮียก็เออใส่ดูดี
ใส่ของเฮีย
ยากไหมคะ ยากไหมคะพอไปลองเล่นขี่ม้าแล้วเออน้องน้องเป็นไงดื้อไหม
จริงๆก็
ยาก
ถ้าตอนที่ม้าเดินอาจจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับแต่ถ้าเริ่มวิ่งเร็วๆอันนั้นจะยากแล้วครับเพราะว่ามันต้องให้เหมือน
ใช่
balance กับจังหวะของม้าด้วยครับแล้วก็
ใน balance ยังไง
ดึง มันก็จะแบบดึงดึง
เออ
สนุกไหมคะ
<laughs> สนุกดีครับ
จริงๆม้าแต่ละตัวนิสัยก็แตกต่างกันแล้วก็ความถนัดของขาของม้ามันก็แตกต่างกันก็ต้อง balance ใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับผมอยู่ทุกอุปกรณ์เลยอานด้วยทุกอย่างเลยครับผม
แต่ผมชอบนะครับแบบตอนขี่มันต้องเหมือนเป็นการเสริมบุคลิกภาพตัวเองด้วยเพราะว่าหลังต้องตรงตลอดเวลาเลย
ใช่ใช่ใช่ ลงจากมาปุ๊บหลังนี้เลย
เพราะเมื่อย
เหนื่อย
ขอไปคำถามที่สองเลยเนาะแหวนคู่
ครับ
เมื่อกี้ผมนั่งสั่งผมเพิ่งเห็นตอนที่ผมนั่งดูโชว์อยู่แล้วหนูว่าใส่มา
ไหนอ่ะ
เนี่ยใส่อันเดียว
เอ้า <laughs> ก็ใส่
แล้วขำมากวันนี้คือแบบว่าก่อนที่จะมางานมาแต่งไปแต่งหน้าใช่ไหมฮะ
อ่า
เสื้อยืดยังเหมือนกันเลยเสื้อดำครับผมตลกมากเลยแบบแล้วแบบเป็นครั้งแรกที่แบบว่าใส่เสื้อผ้าแบบว่ามาแต่งหน้าเสื้อยืดเหมือนกันแล้วตลกดี
ไม่ได้นัดกันแล้วเหมือนกันเป๊ะ
ใช่ไม่ได้นัดกัน
คือวันนี้คือใจตรงกันเลยใช่
เลย
เรียกว่า 3 ปีแต่
ไหมเราสองคน
อันนี้วันนี้ก็ไม่ได้นัดกันนะ
ไม่มา
อันนี้ก็ไม่ได้นัดครับ
ผมใส่ ผมทำมาเลยผมใส่มาก่อนผมใส่ตั้งแต่อยู่ในรถตู้
อ่าเพิ่งเห็นเหรอคะ
เพิ่งเห็นด้วย
เออแล้วผมก็เพิ่งเห็นตอนหนูใส่ตอนที่นั่งดูโชว์
เพิ่งเห็นครับ
หรือเวลาออกงานคู่เราต้องแบบ ใส่หรือเปล่าแบบเขาจะได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยต่างคนต่างไง
อันไม่ได้คิดไม่ได้คิดฮะไม่ได้คิดเลย
ก็คือใจตรงกันแหละวันนี้ใช่ไหม
ก็
ก็วันนี้ก็ดูตรงเยอะอยู่ฮะวันนี้ตรงเยอะอยู่
น่าจะตรงอยู่ครับ ตรงสองสามอย่างแล้วครับ
อะไรบ้าง
เออ อะไรนะฮะ
อะไรบ้างอยากรู้ว่าที่ตรงสอง
อ๋อ
ตรงสองสามอย่าง
อย่าง
ก็มีเสื้
เสื้อแหวน
อที่ใส่มาแบบเสื้อยืดใส่มาเหมือนกันตัวเดียวกันเป๊ะเลยครับแล้วก็แหวนอันนี้ไม่ได้นัดกันครับมีอย่างอื่นอีกไหมอะ
ในโชว์หน่อยค่ะฝั่งนี้ไม่เห็นโอ้
เออขอโชว์หน่อยสิเออ
โอ้ยไม่
ไม่ยัง
ของดีเขามีไว้เก็บ
ผมหรือเปล่า
เออเออ
ไม่ ได้โชว์แต่เราใส่มาครับวันนี้ใส่มา
แล้วพอเห็นรู้ไหมว่าวันนี้ต้องมีคนแซวแน่ๆเลย พอพี่ซีเห็นก่อนไง
ใช่คิดในใจว่าต้องมีคนแซวแน่หนูใส่มานั่งดูอ่ะ ใส่มาเหมือนกันแล้วมองเงี้ยไม่พูดแล้วแหละ
แล้วไม่พูดด้วยนะเฮีย
ไม่พูดด้วย
ไม่ทักหนู
ไม่
เออ
ด้วยนะ
เตือนไม่เตือนให้ตั้งตัวไว้ก่อนเหรอคะไม่เตือนน้อง
ไม่ได้ทักไม่ได้ทัก ก็แน่ฮะเป็นแนวธรรมชาตินี่แหละฮะ
เห็นนอกจากขี่ม้าก็มีรับประทานดินเนอร์
สถานที่เดียวกันครับสถานที่เดียวกัน
ดินเนอร์กลางวัน
ใช่ครับ
สถานที่เดียวกัน
เป็นไงบ้าง
ทานข้าวต่อครับอร่อยมากเลยครับ
ปีนี้มีของขวัญให้กันบ้างไหมคะ
เป็นเมนู
ของหวาน
ของขวัญ ของขวัญ
ของขวัญ
ของขวัญ
ล่ะครับ อ๋อของขวัญขอีงขวัญ3
ครบรอบ3 ป
ปีไม่มีครับ
ทักว่าทวงเลยดีกว่าฮะ
อ่
อ๋อ
ขอตังค์หน่อย
า
ไม่มี <laughs> คุยกับเฮียนะครับว่าเราจะประหยัด
ใช่ครับก็ช่วงนี้ก็จะประหยัดแล้วครับผมเดี๋ยวให้หนูเก็บตังค์ซื้อบ้านเฮียก็จะเก็บตังค์ซื้อบ้านเหมือนกัน
<laughs> ประหยัดครับ
ห้ามใจได้เหรอคะเพราะว่านี่คือช่วงเทศกาลให้ของขวัญเลยนะเฮียห้ามใจได้เหรอ
เทศกาลให้ของขวัญ
เดี๋ยวก็ปีใหม่เดี๋ยวก็แบบคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย
คริสต์มาส
ก็ดูตามอีเวนต์ดูกิจกรรมแล้วกัน
แต่นุนิวบอกว่าเฮียสายเปย์แบบอยากให้ลดลงหน่อย
ฮะ
แบบอยากให้ลดความเปย์ลงหน่อย
ลดเปลงหน่อยครับ
นับจากวินาทีนี้ เฮียจะงดเปย์หนูแล้ว
อ่า
อุ้ย
จำแล้วนะ
เออ
จำเลยนะครับ
ไม่ถ้ามีโอกาสอะไรสำคัญก็อยากให้ครับผมอาจจะเป็นของที่อาจจะมี ไม่ใช่มูลค่าสูง ก็แล้วแต่คุณค่าทางใจครับผม
อืม
อ่าแต่จะหยุดเปย์ได้หรอเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปต่างประเทศนี่นะ
ใช่เราต้องไปจัดกระเป๋าครับ
เออ
กำลังจัดกระเป๋า
พรุ่งนี้ไปไหนพรุ่งนี้ไปไหนไปแฟนมีตเนาะ พูดได้ลูกพรุ่ง
พรุ่งนี้ไปไหน
อะไรนะครับ
นี้บินไปต่างประเทศ
พรุ่งนี้ไปไหน
ใช่เรามีไปสองประเทศครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผม
ไปงานอะไรยังไงคะลูก
ไปมีเป็นแฟนมีตครับแฟนมีตแล้วก็เป็นดูภาพยนตร์ดับแสงกับแฟนคลับแฟนๆครับดับแสงระวีครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอีก ยังบอกไม่ได้ว่ามีอะไรเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเดี๋ยวเรามีกิจกรรมอะไรอีก
แต่
ใช่ครับที่ต่างประเทศ
ครับ
แสดงว่ามีเวลาช้อปปิ้งแหละ
มีเวลาไหมล่ะ
ก็คุยกับหนูอยู่ว่า ครั้งนี้จะไม่ช็อปไม่ช็อป
เฮียบอกว่าจะไม่ช็อปครับ
คนรอดูภาพ
จะไม่ช็อป
เดี๋ยวหนูจะคอยดู
ไม่กินเยอะด้วยแต่แบบคุมอาหาร
เดี๋ยวหนูจะคอยดู
ก็หนูว่าเฮียอ้วน
เดี๋ยวหนูจะคอยดู
ซื้อรู้ยังมาโดนว่าว่าอ้วน
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมา
ใครว่าหนูไม่ได้ว่าสักหน่อย
เอออ่ะสำหรับปีหน้าค่ะแผนมีอะไรบ้างที่แบบแฟนๆจะรอกันอย่างเพลงเองเพลงคู่จะมีให้แฟนได้ติดตามไหมลูก
อื ครับก็ถ้าในปีหน้าเนี่ยถ้าของผมครับก็จะมีเพลงมีซิงเกิลครับแล้วก็ซิงเกิลที่2ก็ใกล้แล้วครับใช่จริงๆเมื่อวันก่อนแอบ spoil แฟนๆไปนิดหน่อยครับ spoil ท่า นี่นิดนึงครับเป็นเพลงที่ค่อนข้างมีจังหวะเลยครับแต่เป็นเพลงสนุกๆอีกไม่นานก็จะปล่อยแล้วครับอยากให้ทุกคนรอฟังด้วยครับแล้วก็ในปีหน้าซีรีส์ผมกับเฮียก็จะมีซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอครับ
เออ อืม
spoil ไปแล้วหนึ่งท่า spoil อีกท่าได้ไหมวันนี้
เอา
อีกเหรอครับ
อีกแล้ว
ถ้าอะไรดีอ่ะ
เออ
ถ้าจะรักเหรอ
ถ้า
ผมกลัว spoil เลยอยู่เงียบ <laughs> เลยไม่พูดอะไร
เงียบเพราะกลัว
spoil เยอะอะครับเอา
อยู่นิ่งอยู่
หลุด
เพราะว่าเฮียหลุดตลอด
ไหม
เออ
เอาแค่นี้ดีกว่าครับน่ารัก
อ่าเอาไม่เป็นไรอ่ะเพลงเฮียบ้างดีกว่าอ่ะเพลงเฮียบ้างปล่อยไปแล้วอืม
ฮะ เพลงเฮียก็ อ๋อหมายถึงคนนี้น่ารักจังใช่ไหมเพลงประกอบซีรีส์ครับผมก็ได้มีโอกาสร้องแบบประกอบซีรีส์ที่เราเล่นก็รู้สึกอ๋อ
เออ
feel มันดีนะเวลาแบบว่าเราดู ที่เราเล่นไปด้วยแล้วเสียงเราขึ้นมาแต่ก็จีนิดนึงแล้วเราก็ไม่ชิน
อืม
<laughs> แต่น่ารักดีครับผมก็ฝากด้วยฮะคนนี้น่ารักจัง
อย่างเฮียบอกว่าต้องฝึกร้องเพลงบ่อยนุนิวช่วยเฮียฝึกร้องด้วยเป็นครู
ครับ
เดี๋ยวเป็นครูมา
เป็นคุณครู
โอ้ย ไม่กล้าสอนไม่กล้าเป็นครูหรอกครับ
สอนนิดหน่อยครับไม่ได้มีเยอะ
นิดเดียวครับนิดเดียว
ครับผม มันอยู่ที่ใส่เลือดเนาะ
อยู่ที่ใส่
เดี๋ยวหนูสอนเฮียแล้วหนูไม่ได้เกิดทำไงอะ
เออ
โอ
เออจริงนะ
้
ซึ่งวันนั้นไม่มีทางที่ผมจะร้องดีกับหนู
มีถ้าเฮียแบบ ร้องไปเรื่อยๆใช่แต่เฮียร้องเพราะอยู่แล้วครับผมชอบคนนี้น่ารักจังมาก
ลองไปเรื่อยๆต้องโฟกัสหน่อยต้องโฟกัส เออชมอยู่อยู่ดีมาชมว่าแบบเป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าร้องเพราะก็ดีใจนะ
เห็นนุนิวก็มีปล่อย cover เพลงภาษาต่างประเทศด้วย
อ๋อใช่ครับล่าสุดเพิ่งปล่อยเพลงพาโนไปครับเป็นเพลงภาษา ฟิลิปปินส์ครับ
อืม
ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าฟิลิปปินส์หรือตากาล็อกครับแต่น่าจะฟิลิปปินส์
อืม
เออน่าตักกันหรอก
แหละครับ
ยากไหมคะเออเพราะว่าด้วยสำเนียงหรืออะไรต่างๆเนาะ
จริงๆเพลงนี้เคยร้องไปแล้วตอนที่จัด fan meeting ที่ฟิลิปปินส์ตอนนู้นครับใช่ถ้าเรื่องภาษาตอนที่ฝึกก็ยากนิดหน่อยยากพอสมควรครับจำเนื้อยากด้วยแต่ตอนนี้
จริง
จำได้แล้วครับ
เออได้อ่านคอมเมนต์บ้างไหมคะว่าแฟนๆเข้าไปชมกันเยอะมากเลยว่า เราร้องเพลงที่หลากหลาย
โหยหนู accent ดีอยู่แล้วฮะทุกภาษาจริงเขาเป็นความแบบ พูดแทนพูดทำไมเขาไม่ได้เฮียนะ ไม่จะบอกว่าเขาหนูอาจจะมีความสามารถแบบว่าจำภาษาหรือว่าเรียนรู้ภาษาหรืออะไรได้ไว
อืม
เพราะว่าโปรดิวเซอร์แต่ละคนแต่ละเพลงก็บอกว่าอย่าเอาไปเทียบเท่าหนูนิวเขามีความสามารถมีพรสวรรค์ด้านนี้จำเพลงภาษา accent
อืม
ดูภูมิใจนะคะ
นะ
ดูยังภูมิใจเป็นพิเศษ
ดูเฮียภูมิใจนะคะ
ภูมิใจแล้วก็อยากได้ความสามารถนั้นมาแต่ก็ไม่มี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรียนรู้กันไป
หนูชอบภาษาไง
อ่ะสุดท้ายค่ะฝากหน่อยฝากผลงานที่เราจะได้
เดี๋ยว DMD Land
ใช่ครับผม
ประกาศไปแล้ว
เดี๋ยวในปีนี้ก็จะมี Zomvivor ครับผมก็มีหลายนักแสดงเลยครับซึ่งบอกเลยว่าทีมเบื้องหลังโปรดิวเซอร์หรือว่าผู้กำกับหรือว่าทีมเบื้องหลัง location ทุกอย่างลงทุนกว่าที่คุณคิดแน่นอนเพราะว่า บทบาทอะไรก็โห เราก็ read through กันมาเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มเวิร์กช็อปกันนะครับผมก็รับรองว่าตื่นเต้นแน่นอนครับผม แล้วก็มี
ใช่ครับ
DMD Land
แล้วก็ DMD Land ครับ
ครับผม
เป็นคอนเสิร์ตของค่ายดูมันดิของพวกเรานะครับ
ใช่
ก็จะมีแบบทั้ง Gen 1 Gen 2 Gen 3 พี่ๆเพื่อนๆน้องๆในดูมันดิมาขึ้นคอนเสิร์ต DMD Land หมดเลยครับ ใช่ก็จะจัดวันที่ 13 มกรา
ใช่
ใช่ไหม
แล้วเราจะขายบัตรวันที่ 8 นะครับผม
ใช่
เออ
ธันวาคมนะครับผม
แล้ว
Ticket นะครับก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะเพราะว่า
ครับ
production เราจัดเต็มอยู่แล้วหนูเนาะ
ครับ8หรือ9นะครับ
8 หรือ 9
ไม่แน่ใจ
ไม่เป็นไรทุกคนไปสามารถไปติดตามได้
8 หรือ 9 นี่แหละฮะ
ประมาณนั้นครับ
เออ
9
9 9 ครับ
เก้าเก้า
8 บวก 1ครับ
9 ธันวาครับ
เออ
9 ธันวาครับ
Survivor ด้วยนี่ใช่ไหมคะ
ฮะ
Survivor
Survivor ใช่เมื่อกี้ฝาก Survivor
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ส้ม